รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็แนบหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆจะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน
ออดาส Non Ammonia Color Shampoo
ให้ถึง
เส้นทางจะไปถึงฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป ขอเพียงให้เริ่มออกเดินทางก็เพียงพอแล้วครับ
ครับผมและตอนนี้นะครับมองก็มาอยู่กับผู้เชี่ยวชาญกูรูด้านการประกวดทั้ง 5 ท่านแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับในนามที่น้องๆเขาเรียกกันก็คือครูปิ่นนะครับ เริ่มอาชีพการเป็นครูสอนดนตรีตั้งแต่อายุ 17 ปี
เป็นกรรมการเวทีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเวทีประกวดก็แล้วแต่ หรือ talent อะไรก็แล้วแต่เนี่ยประมาณ 400 เวที
ก็พี่อุ๋ยอนุเรียนอินบนนะคะ เป็นกรรมการบริหารบริษัทเมคอัพเทคนิคอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดหรือ MTI
โอเค
ก็คือดูภาพลักษณ์องค์กร ดูเรื่องโฆษณาประชาสัมพันธ์ แล้วก็ อาชีพเสริมจะเป็นกรรมการ
บางกอกทูเดย์ ก็ได้มาเป็นผู้ช่วยบรรณาธิการบริหารนะครับก็อายุประมาณสัก30 กว่าๆยังไม่ถึง 40 เลยได้ขึ้นมาตำแหน่งนี้ ก็ต้องถือขอบคุณ ที่ ให้โอกาสผู้ใหญ่ให้โอกาสคือเราเป็นคนที่ไม่ทิ้งโอกาส เราจึงทำให้เราได้รับโอกาสที่ดีๆ อย่างเช่นวันนี้ที่เราจะพูดต่อๆไป
ของพี่ก็คือจบจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มาทำเป็นหัวหน้าข่าวบันเทิงหนังสือพิมพ์สยามรัฐนะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของ นิตยสารโครเป็นหนังสือแฟชั่น magazine
ก็เข้ามาในแวดวงการประกวดได้ยังไงก็คือเริ่มจากตอนเด็กๆเลย เริ่มจากการเป็นคนดูก่อนชอบเนื่องจากว่าชอบที่จะเป็นคนดูหนังไทย เดิมทีเป็นคนชอบดูหนังไทยบ้านอยู่ใกล้ๆสามย่าน ก็จะไปดูหนังไทยแล้วเราก็จะรู้จักแล้วอ๋อวันดีศรีตรังอรัญญานามวงศ์เป็นใครแล้วก็อ่านหนังสือโลกดาราสมัยก่อนจะมีหนังสือชื่อโลกดารา
ครับ
วันดีศรีตรังเป็นนางสาวตรังอรัญญานามวงศ์เนี่ยเป็นรองนางสาวไทยท้ายที่สุดเนี่ยมารู้จักกับคุณปวิตราเกษมเนตรซึ่งเป็น เดิมทีเนี่ยทำงานอยู่กับคุณตุ๊วีรพจน์ เขามาเห็น สมบัติพระสถานอะไรที่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าพี่หนุ่มเก็บของพวกนี้ไว้แล้วดูคนเดียวเนี่ยไม่ได้ ผิด ต้องทำพ็อกเก็ตบุ๊กออกมาให้คนสาธารณชนได้รับรู้ว่า เรามีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราการประกวดนางงามนางสาวสยามมายังไงเป็นอะไรมายังไงพี่หนุ่มต้องเขียนเรื่องพวกนี้ออกมา ดังนั้นก็เลยเกิดหนังสือ Pocket Book เล่มแรกขึ้นมาชื่อสาวงามสาวมงกุฎก็ได้เจอคุณบ๊อบที่งานเปิดตัวหนังสือ
อ๋อไปด้วยเหรอ
คุณบ๊อบมางาน
ไปด้วย
feedback ค่อนข้างดีก็จะมีรายการติดต่อมาว่าเอ๊ะทำไมมีของสะสมแบบนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยก็เลยต่อยอดมาพอหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รับเชิญไปเป็นกรรมการเวทีต่างๆเริ่มจากเวทีสงกรานต์วัดบางหัวเสือจังหวัดสมุทรปราการเป็นเวทีแรก
โอ้
จนถึงปัจจุบันก็400เวที
รู้รายละเอียดของเวทีประกวดเนี่ยค่อนข้างหลากหลายว่าควรจะขึ้นเวทีแบบไหนสำหรับผู้มีความสามารถในลักษณะใดนะครับคือเริ่มต้นจาก อาชีพที่ทำโดยตรงเลยก็คือเปิดโรงเรียนสอนดนตรี
อันนี้ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมก็ได้จากครูปิ่นก็คือ เวลาอยู่ในวงการนี้ในวงการบันเทิงเนี่ยมันมีคนเยอะแยะมากมายแต่จะทำยังไงให้ทุกคนจดจำเราได้ซึ่งอาจารย์ก็จะพูดอยู่บ่อยๆว่าทุกคนต้องนี่คือความเป็น ต้องมียูนิคอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเด็กๆสามารถ ที่จะเข้าประกวดทั่วไปก็จะเอามาใช้ตรงนี้ได้
เป็นหนึ่งในเคล็ดลับเป็นหนึ่งในเคล็ดลับ
ทำยังไงให้คนจดจำ
คืออันดับแรกต้อง
อย่างแรกครับ
ใช่หรืออย่างพี่ปุ๋ยเนี่ยผมหน้าม้าอะไรอย่างนี้
ใช
ประมาณนั้น่ฮะ
ส่วนมากคนจำไม่ได้เนาะ
<laughs> เวลางานประกวดถ้าใครเห็นผู้หญิงหน้าม้าเนี่ยก็นั่นแหละเจ้าแม่ MTI เจ้าแม่ความงามคุณปุ๋ยอนุดีแน่นอน
ไปชมกับช่วงต่อไปกับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
ของพี่หนุ่มเนี่ยใน part ของตัวเองเนี่ยจะเป็นเรื่องการประกวดทั่วๆไปโดยเน้นการประกวดของสุภาพสตรีเป็นหลักนะ
ครับ
เป็นหลักก็จะบอกตั้งแต่ว่า เคล็ดลับไปสู่ชัยชนะเนี่ยควรจะมีอะไรบ้างก็จะบอกในหนังสือ1 2 3 4 5ทำตามแบบนี้นะแบบนี้แบบนี้นะแต่สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่ก็จะบอกว่า ในการประกวดครั้งหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่มีเฉพาะคนชนะแต่จะมีคนแพ้มากกว่าคนชนะ คำหนึ่งที่พี่ปุ๋ยพูดมาเนี่ยก็คือว่ากรรมการก็มีชีวิตจิตใจ พอได้ keyword คำนี้ปั๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าอ๋อเราเขียนให้เฉพาะคนชนะไม่ได้ เราจะต้องเขียนให้คนแพ้ด้วยเพราะว่าคนแพ้ในเวทีเวทีหนึ่งเนี่ยมีมากกว่าคนชนะซะแล้วเราเองก็เป็นคนมีชีวิตจิตใจเราเสียใจกับน้องๆเขาเราก็จะบอกเขาว่าทั้งหมดของการประกวดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคือโลกสมมุติ ลงจากเวทีไปแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้ชนะหรือผู้แพ้ก็แล้วแต่ทุกคนก็เป็นคนเหมือนกันหมด ทุกคนก็ยังมีวิถีทางที่จะดำเนินชีวิตต่อไปของตัวเองอย่าโกรธอย่าเกลียดอย่าด่า นำเอาประสบการณ์ที่ได้จากเวทีตรงนี้ไปปรับปรุงพัฒนาตัวเองยังไงพี่เชื่อว่าทุกย่างก้าวของชีวิตคนเราเนี่ยมีประสบการณ์ให้ได้เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้แบบผู้ชนะหรือการเป็นการเรียนรู้แบบผู้แพ้ก็แล้วแต่
ก็คือจริงๆถนัดเรื่องสวยงามแล้วก็ เวลาเป็นกรรมการจะมีความรู้สึกว่าขัดใจกับอีการแต่งหน้ามาก แต่งไปไหนขาวไปไหนน่าจะบานไปขนาดไหนแล้วผมฟาร่างูเห่าเพื่อ ทำไมต้องแต่งแบบนี้ทำไมต้องทำแบบนี้ซึ่งเราอาจจะต้องแนะนำว่าเวทีนี้นางแบบ
ครับ
แต่งแบบนี้นางงาม ผู้ชายแต่งให้เป็นผู้ชายป่ะบางทีแต่งเลยข้ามไปก็หวานเกิน
อืม อืมภาวะ
ดาวเดือนก็มีแต่ดาวยังไงแต่งให้เป็นดาวกับเดือนให้มันชัดแล้วก็นักศึกษาอันนี้สำคัญมากเลยเขาบอกว่านักศึกษาที่ใส่เครื่องแบบประกวดเนี่ยไม่ใช่นางงาม
ครับ
ก็ต้องแต่งให้เหมาะกับชุดนักศึกษาอันทรงเกียรติที่เราได้ใส่
อืม
ตรงนี้สำคัญมากนักศึกษาแต่ฟาร่าแน่นแล้วหน้าแบบว่า ชุดนักศึกษาถ่ายรูปมาก็ไม่ไหว
ครับ
แล้วก็เราไม่ได้ดูแค่เรื่องแต่งหน้าเราก็จะมีเรื่องของการวางตัวการอยู่ในวงการ การเซ็นสัญญา
ครับ
นี่สำคัญมากหลังประกวด พูดถึงมารยาทของกรรมการคืออย่างที่บอกกรรมการเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็เป็นได้
อืม
คุณควรมีคุณสมบัติยังไงถึงจะเป็นกรรมการตัดสินคนอื่นได้
ครับ
เราต้องมีมาตรฐานของตัวเองด้วย
ชนะใจพวกพี่ที่จะมีทั้งช่างภาพด้วยนักข่าวด้วยใช่ไหมครับแล้วคนที่ไปตามข่าวก็จะมีทั้งสื่อประเภท
ครับ
หนังสือพิมพ์
ฮะ
โทรทัศน์
ที่คุณบ๊อบเคยพูดไว้แล้วซึ่งบอกว่าดีมากก็คือตอบคำถามยังไงให้ถูกใจกับถูกต้องมันมีสองแบบคุณบ๊อบอธิบายได้
สื่ออินเทอร์เน็ต ใช่ ก็คือคำถามคือว่า สิ่งที่เขาถามมาเนี่ยคือทุกคนตอบมาก็คือถูกหมดแหละถูกต้องหมดแหละ
ถูกหมดแหละ
นะครับแต่ว่ามันจะต้องมีถูกใจเพราะคณะถูกใจคณะกรรมการที่นั่งอยู่นะครับหัวของวัน
อา
ซึ่งสิ่งนี้สำคัญที่
ใช่จะแม่คำถาม
อันนี้ยกตัวอย่างเลยยกตัวอย่างชัดๆเลย
จะแม่คำถาม
น้องสุ
<coughs> ในงานประกวดของพี่ปุ๋ยอันนี้พี่ปุ๋ยเล่าให้ฟัง ว่าประกวด หนุ่มสาวเพื่อรักสุขภาพคอนเซปต์นี่คือต้องสุขภาพต้องแข็งแรงต้องใช้เวลาทั้งวันในการออกกำลังกายหรือว่าดูแลสุขภาพตัวเองพี่ปุ๋ยก็คนนี้เลือกแน่ๆเพราะตรงมากเลยรูปร่างหน้าตาอะไรตรงหมดยิงคำถามสุดท้ายไปปั๊บงานอดิเรกทำอะไร นอนครับ
อืม
นอนหลับ
หมด นอนหลับครับ
นอนครับ
งั้นมึงก็ไปนอนที่
นอนไปเลย
นั้นก็
บ้าน
ปะ
กลับไปนอนที่บ้านเชิญ
เออตอบมาได้ไงอ่ะ
เออก็นี่ไงคือตอบแล้ว
อันนี้ก็
ครับผม
แงบ หยิบของพี่ปุ๋ยมาเนี่ยมาใส่เป็นตัวอย่างของตัวเองว่าอย่างเงี้ยมันจะต้องโอเคถูกใจล่ะว่าคือมันเป็นเรื่องจริงอ่ะเขาอาจจะทำอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
เออมัน
ก็ได้คือถ้าเป็นการประกวดความสวยความงามอ่ะมันต้องสวยก่อนงามก่อนส่วนของพี่เนี่ยนะก็จะมี
ครับ
keyword ที่สำคัญมากอยู่อันหนึ่งนอกจากเป็นการเตรียมตัวให้พร้อมแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้คนที่สนใจที่จะก้าวเท้าเข้ามาในวงการประกวดเนี่ยจะต้องเรียนรู้ก็คือว่าทุกความพยายามอาจจะไม่นำมาสู่ความสำเร็จ
อืม
แต่ทุกความสำเร็จเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยความพยายามก็คืออยากจะบอกว่าถ้าใครที่สนใจที่จะก้าวเข้ามาสู่แวดวงของการประกวดไม่ว่าจะเป็นการประกวดอะไรก็แล้วแต่ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก้าวเดินเข้ามาเลยอายุ 18-25 โดยมาตรฐาน คุณจะมีเวลาช่วงนี้เพียงแค่ช่วงเดียวเท่านั้นในชีวิตนี้ ถ้าพลาดจากช่วงนี้ไปแล้วเนี่ยก็เวลามันก็จะผ่านพ้นไป อาจจะไม่มีโอกาสบางคนอาจจะไม่มีโอกาสในชีวิตที่จะได้สัมผัสการประกวดเวทีจริงๆเราอาจจะดูแค่ผ่านจอทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าไม่เคยประสบ บนเวทีจริงๆเราอาจจะเป็น นักพูดที่เก่งที่สุด แต่เมื่อไหร่ที่เราขึ้นเวทีปั๊บทำไมเวลาเราจับไมค์ปั๊บเราไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยล่ะเราพูดไม่ออกทำไมสมองมัน เดทไปเลยภายใน 30 วินาทีที่เราบอกว่าโง่ 30 วินาทีเนี่ยคือจับไมค์แล้วตอบคำถามไม่ได้
ครับ
บางคนอาจจะไม่เคยประสบความรู้สึกแบบนี้ นั่งดูอยู่ที่บ้านแล้วบางครั้งเนี่ยขัดใจว่าเอ๊ะทำไมตอบง่ายถามง่ายๆทำไมตอบไม่ได้
ใช่
เพราะว่าตัวเองไม่เคยมาประสบไงฮะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจเนี่ยก้าวเข้ามาเลย ถ้าพ้นจากช่วงเวลา 18-25 โดยประมาณแล้วเนี่ยคุณก็จะหมดโอกาสอีกแล้วในชีวิตนี้ดังนั้นถ้าสนใจ
สักครั้ง
มาเลยฮะ
สักครั้งในชีวิตนะครับผม
สักครั้งในชีวิตหนึ่ง
สำหรับช่วงนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นออเดิร์ฟที่เรียกได้เลยว่าวินทุกเวที Way to Win เนี่ยเป็นยังไงบ้างก็สำหรับช่วงหน้าครับรอดูกันต่อไปครับ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
จริงๆคือจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนไฟฉาย
ครับผม
ที่จะช่วยส่องนำทางให้คุณไปถึงฝั่งฝันได้โดยไม่สะดุดหกล้ม
และไม่หลงทาง
ไม่หลงทางไปทางอื่นจะบอกว่ายุคนี้เนี่ยคู่แข่งเยอะ
ครับผม
คนที่พร้อมที่สุด
และต้องรู้จริง
รู้จริง
ในประเภทนั้นๆ
ฮะ
แล้วพลาดน้อยที่สุดถึงจะเป็นผู้ชนะ
ครับผม อือฮึ
ถ้ามาโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่ถามว่ามันแล้วแต่ดวงเนี่ยเดี๋ยวนี้ใช้ได้ไหม
แล้วนอกจากนั้นจะมาเพื่อหาประสบการณ์เท่านั้นอย่ามาเพื่อหวังตำแหน่งเท่านั้นนะครับ
เพราะทุกคนมาก็ต้องอยากได้ที่หนึ่ง
ทุกคนมีความฝัน
ถูกไหมฮะ
ฝันให้ไกลไปให้ถึง
นี่เลยตามชื่อรายการเรา
นี่ ไปกับเรา
นะฮะ
ถึงแน่นอน
ครับผม
แต่ถ้าเราต้องการต่อยอด
อือฮึ
ให้ทุกคนได้สัมผัส
ครับ
ได้ลองประสบการณ์จริง
เราต้องมีเวทีจริง
มีเวทีให้เขาแสดง
ให้ได้ลองของจริงกันเลย
ให้ลองของจริงแล้วเราจะคอมเมนต์จริง
ครับผม
แล้วก็จะได้ใช้ข้อมูลจากในเนี้ยมาลองทำจริง
ใช่ซึ่งจริงๆการประกวดเนี่ย
อือฮึ
การแต่งหน้าสำคัญนะ
กับทุกเวที
ครับ
ทุกเวทีการแต่งหน้าสำคัญมาก
กับทุกเวที
อืม
ไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ได้
อือฮึ
ผิดแต่งหน้าผิดนี่ตกรอบ
อือฮึ
โดยเฉพาะการประกวดนางงามหรือประกวดนางแบบเนี่ย
ครับ
ยกตัวอย่างบางคนมาประกวดร้องเพลงเนื้อเสียงเพราะมากแต่ว่าร้องเพี้ย
ครับผม อือฮึ
เพี้ยน
นเราก็อาจจะแนะนำว่ามาเป็นแบบน้องกรีนดีไหมเพราะเสียงก็เพราะอยู่แล้วมาเป็นพิธีกรดีไหมซึ่งก็มีการประสบความสำเร็จไปมี
อืม อือฮึ ฮะ อืม ก็มาใช้เสียงอะฮะ
คือหนทางที่จะไปเนี่ยมีเยอะ
ครับผม
แต่เราจะต้องชี้ให้ถูก
อือฮึ
เข้าให้ถูกช่องของเรา
ครับผม
เราอาจจะเลี้ยวซ้ายเพื่ออ้อมไปนิดนึงแต่ก็ไปที่เป้าหมายเหมือนกัน
อย่างเนี้ยมาถูกทาง
ท้ายที่สุดก็จะถึงปลายทาง
แต่ถ้ามาเวทีมางานเราเนี่ยเราจะเหมือนพาขึ้นทางด่วนเลย
นี่ นี่นี่นี่
นี่คือ
ลัดไปเลย
โทเวค่ะ
ครับผม
ลงเลยถึงเลย
ลงถึงปุ๊บถึงจุดหมายเลยทีนี้เขาบอกว่าเรื่องคอมเมนต์อย่างเงี้ยบอกว่าเวลาจะฟังเขาต้องฟังจากผู้รู้ฟังจากคนเก่งอันนี้มันมีผลมันต่างกันแค่ไหนอะระหว่างสมมติ
อันนี้ครูปิ่นยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันถ้าเราไปประกวดเต้นก็ได้
อ่าครับผม อืม
แต่เราไปให้ข้างบ้านซึ่งเป็นเชฟ คอมเมนต์
อืมอ่าฮะอ่าฮะ
เออ
มันจะเหมาะไหม
มันจะได้ไหมล่ะ
เห็นภาพนะ
เพราะฉะนั้นเชฟควรจะไปคอมเมนต์กับน้องที่กำลังจะเข้าประกวดเชฟกระทะเหล็ก
อ่
อ่า
ประมาณนั้น
า อย่างนี้ก็คือ
เอาให้ตรง
เอาให้ตรงสาขาตรงทางว่ากันไปทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งเขาบอกว่า
กูรูนะ
จุดแข็งของแต่ละคนเนี่ย มีแตกต่างกันออกไปเราก็จะช่วยดูตรงนั้นให้ด้วย
ค่ะ
ครับผม
จริงๆคือจะบอกว่าถ้าร้องเพลงเนี่ย
อืม
ขึ้นมาประโยคแรก
อืม
บอกได้เลย
เรารู้บอกได้ละ
แทบจะบอกได้เลยว่าเขาจะได้รางวัลในระดับประมาณไหน
ครับผม จะเห็นอนาคตต่อทันทีเลย
ใช่ถูกต้อง
หรือถ้านางงาม เดินออกมาเนี่ย
อืม
เดินมากึ่งกลางเวทีเราก็รู้แล้ว
ครับผม
ดูการเดินดูโพสดูทุกอย่างหรือว่านางแบบหรือนายแบบเนี่ยแค่ปรากฏร่างขึ้นมาเนี่ยเราก็มองขาดแล้ว
อือฮึ
แล้วก็จะไปตัดสินอีกครั้งเมื่อแนะนำตัว
อือฮึ
ค่ะ
ยิ่งท่านแนะนำตัวด้วยโทนเสียงที่เหมาะสมอักขระที่ชัดเจนน้ำเสียงที่ชัดเจนเนี้ย
อืม อือฮึ
บวกเข้าไปก็
นี่ไงเราถึงว่ามันลิงก์กันหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสวยความงามเรื่องบุคลิกภาพทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกันหมด
รางวัลจะไปไหน
คือสมัยนี้ต้องครบเพราะว่าถ้ามาแล้วขาดสวยหล่อไม่เก่ง
อือฮึ อืม
คุณก็ได้ถ่ายภาพนิ่ง
ถูกต้อง
อ่า
ถ้าคุณสวยหล่อเก่งอ่ะแสดงได้แต่ถ้าเกิดมีสมองมาด้วยฉลาดด้วยเป็นพิธีกรก็ได้
ครับผม
ทำอะไรได้หลายอย่าง
ก็จะไปได้หลากหลายมากขึ้น
ใช่
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือเหตุผลที่คุณจะต้องมาร่วมโปรเจกต์นี้กับเรานะเพราะว่าสิ่งที่คุณคิดเองอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดก็ได้เราจะมาร่วมกันหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้เข้าประกวดผู้เข้าร่วมโครงการของเรานะครับ
เดี๋ยวนะวันจริงเนี่ยจะมีถึง 4อรหันต์
อือฮึ ครับผมสี่สี่
4เซียน
สี่เซียน
สี่สาขา
4 สาขา
ด้านไหนบ้างด้านไหนบ้าง
ด้าน คุณบ๊อบนี่จะเป็นเรื่องของการตอบคำถาม
ครับผม
คุณ
การใช้สมองการใช้ทัศนคติ
การใช้สมอง
อ่าฮะ
คุณหนุ่มประเสริฐ
ครับผม
ก็คือจะเป็นกูรูนางงามซึ่งมีความเชี่ยวชาญอย่างมาก
อืม
ในแวดวงของนางงามนางแบบนายแบบ
ครับผม
ครูปิ่น
อืม
เชี่ยวชาญที่สุดเรื่องร้องเพลงเรื่อง
ก็คงจะเป็น ดนตรี
ดนตรีแม้กระทั่งเรื่องการเต้น
และพี่ปุ๋ยเชี่ยวชาญ
คือพี่จะดูภาพรวมเรื่องบุคลิกภาพเรื่องใบหน้า
ฮะ
ซึ่งจริงๆถ้าน้องแต่งหน้าทำผมมา
ครับผม
น้องแต่งตัวมาเนี่ยเราจะบอกได้ว่า ควรจะปรับอะไรบ้าง
อือฮึ
มากไปหรือน้อยไป
ครับผม
บางคนเนี่ยแต่งหน้ามาแล้วเป็นพรางจุดเด่นเน้นปมด้อย
อื
อันนี้คือผิด
ม อืม
คือจะบอกว่าล้างหน้าแล้วสวย
อืมอืม
อันนี้เราจะได้มาดูกันแต่งมาให้เต็มที่แล้วค่ะเดี๋ยวพี่จะบอก
ครับผม จัดมาให้เต็มเดี๋ยวเราแนะคุณเอง
จัดมาให้เต็มแล้วจัดมาที่คิดว่าใช่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราดูว่าใช่จริงไหม
ครับผม
แล้วเราจะได้สามารถบอกได้ไงว่าที่คุณยังไม่ได้ตำแหน่งที่ผ่านๆมาเนี่ยเพราะ
เพราะอะไ
เพราะ
อะไร
ร
อะไรมันจะได้รู้จุดบอดของเราสักที
บางคนขึ้นมาตกขึ้นตกขึ้นตกท้อไม่ไหวแล้วขึ้นแล้วก็ตกขึ้นแล้วก็ตกรอบแรกมันท้อนะแต่ว่าจริงๆถ้าเรามีการเตรียมตัวอย่างนี้เนี่ย
อ่า
อย่างน้อยๆนะ เข้า 10 เข้า5
เข้ารอบ เข้ารอบรองเข้ารอบสอง
แต่ว่าที่เหลือเรื่องตอบคำถามเรื่องอะไรอันนี้ก็ต้องฝึก
อือฮึก็ทุกอย่างฝึกฝนกันได้หมดนะฮะ
ได้หมด
เรามีแขกรับเชิญมาเพิ่มสีสันให้กับรายการของเราอีกหนึ่งท่านนะครับนั่นก็คือพี่บ๊อบจุมพลโพธิสุวรรณนั่นเองครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หมาดหมาด
หมัดมาจากไหนมาบอกผู้ชมหน่อย
เพิ่งลงจากเวเพิ่งลงจากเว
โอ้
จากเว
เวเลยก็วันนี้ไปเป็นกรรมการคัดเลือกนะครับของเวที Miss Grand Thailand 2014 นะครับซึ่งคัดเลือกจาก100คนหรือ50คนนะครับ
ครับผมอันนี้คือ1ใน4อรหันต์อย่างที่พี่ปุ๋ยว่าไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
จะเจอตัวจริงล่ะจะเจอพวกเราตัวจริงเลย
นะเจอตัวจริงแน่นอนทุกท่าน
อ๋อเสือ
สี่เสาเทเวศค่ะ
อ๋อ
กรรมการผู้ให้คะแนนจริงๆเลย
ครับผมอีกท่านหนึ่งคือพี่หนุ่มประเสริฐ
ใช่
ค่ะไปสวิตเซอร์แลนด์อันนั้นก็ตัวจริง
ก็ไปเรื่องการประกวดเหมือนกันไปประกวด
ประกวดมิสเตอร์เวิลด์
บอกเลยว่างานแน่นจริงนะฮะนี้
ระดับอินเตอร์
มิสเตอร์เวิลด์
ครับผมทีนี้เราพูดมานะครับพูดถึงพี่บ๊อบก่อนแล้วกันสำหรับ Win ทุก Way Contest ที่เรากำลังจะจัดขึ้นในไม่ช้าเนี่ยนะฮะพี่บ๊อบสามารถที่จะให้คำแนะนำปรับแก้เรื่อง
ครับ
attitude เรื่องการตอบคำถามเรื่องการสัมภาษณ์ต่างๆเล่าถึงรายละเอียดให้ฟังนิดนึงว่าทำไมสิ่งพวกนี้ถึงสำคัญในการประกวด
อ๋อ สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าในหนังสือเล่มนี้เคยได้เขียนไว้ว่าเวทีการประกวดเนี่ย พอถึงรอบ สัมภาษณ์หรือรอบตอบคำถามเนี่ยมักจะกลายเป็นสุสานของคนที่เข้าประกวดเสมอนะครับ
บางคนฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายนะครับบางทีก็เรียกว่าอย่างพี่ปุ๋ยเคยพูดคำศัพท์ว่า
ว่า
ขว้างมงเคลี้ยงมงกุฎทิ้งใช่ไหม
เป็นยังไงเคลี้ยง
คือลอย
ลอย
มงกุฎทิ้ง
ลอยมาแล้วอ่ะ
มาอยู่จะมือ
ลอยมาแล้ว
จะมาถึงแล้ว
พอตอบเสร็จนางเฟี้ยงทิ้งเลย
อ๋อ
อย่างเช่นอันนี้ตัวอย่างอย่างเช่น คุมสติไม่อยู่อย่างเช่นเขาถามว่านางในวรรณคดีที่คุณชอบประทับใจมากที่สุดคือใครตอบพระมหาชนก
ครับผม
นางในวรรณคดี
อันนี้แปลว่าน่าจะตื่นเต้นจริงนะหลุดประเด็นกันเลย
ตื่นเต้น มงอยู่บนหัวแล้ว
หลุดเลยลอยไปเลย
เลยเพราะฉะนั้นมาบอกว่าการตอบคำถามหลักง่ายๆนิดเดียวนะครับคือตอบให้ตอบจากสมองกับใจประสานกัน
ครับ
อืม
แล้วก็ตอบบนพื้นฐานของความเป็นจริงคือไม่ใช่ว่าพี่เลี้ยงจับยัดมาหรือเทรนเนอร์จับยัดมาจะต้องตอบอย่างนี้ต้องดีต้องให้เด็ก
ครับผม
ตอบก่อนแล้วเราค่อยตะล่อมตะล่อมตะล่อมมาก
ครับผม ก็คือใช้เป็นเบสพื้นฐานจากความคิดเขาเราก็ช่วยปรับให้เขาเข้าที่
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปประดิษฐ์ไปปรุงแต่งให้เขาเนี่ยพอเขาสะดุดปุ๊บเนี่ยก็
มันหลุดเลยนะฮะ
ใช่ต้องหาเกลือไอโอดีนกินนะเพราะลูก
ออกทะเลเลย <laughs> ต้องกินเพิ่มครับผม
พี่ขอเสริมนิดนึงนะไอ้ตอบคำถามเนี่ย ถามอะไร
ต้องตอบอย่างนั้น
ตอบที่เขาถาม อย่าไปโยงเข้าเรื่องที่ตัวเองท่องมา
ปุ๋ยว่า
เพราะเวลาตอบคำถามส่วนใหญ่อยู่ที่30วินาที
เท่านั้น
เออแค่นี้
เท่านั้น
ครับผม
30 วินาทีทองจริงๆ
บางคนไปแล้วลงไม่ได้โอ้ยเวียนวนบินวนอยู่นั่นนะหาที่ลงไม่ได้
ก็เลย
น้ำล้วนๆ
ครับ
ใช่
ไม่มีส่วนที่ถามเลย
แทนที่จะชนะก็เหลวไปซะอย่างนั้นทีนี้บางคนจะเข้าประกวดอะไรต่างๆอย่างเงี้ยตื่นเต้น
ใช่
อืม
ทำยังไงรับมือกับความตื่นเต้นยังไง
อันนี้จริง
คือซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อม
ต้องซ้อม
ถูก
อย่าประดิษฐ์อย่าเลียนแบบพยายามอย่าเลียนแบบคนอื่นโดยเฉพาะสมมุติการเป็นนักร้องอย่างเงี้ยอย่าไปเลียนแบบว่าร้องเพลงพุ่มพวงก็ต้องเหมือนพุ่มพวงร้องเพลงฝรั่งคนนี้ก็ต้องเหมือนคนนี้เอลวิสก็ต้องเหมือนเอลวิสอย่างเงี้ย
ครับผม ครับผม อ่าฮะ
และสิ่งสำคัญที่สุดคือความจริงใจคือสายตา
สายตาในการใช้เวลาไม่ว่าเราจะประกวดหรือร้องเพลงเนี่ยจะต้องใช้ความจริงใจที่ออกมาจาก inner จริงๆ
ใช่
Eye contact เนี่ย
เพราะมันจะมีเส้นบางๆกั้นระหว่างความมั่นใจกับการประดิษฐ์เนี่ยนิดเดียวเพราะฉะนั้นเราจะต้องจัดแต่งให้เหมาะซึ่งเราเนี่ยสามารถบอกได้พี่ปุ๋ย
อืม ครับผม
เออ
บอกได้ว่าควรจะแต่งตัวประมาณไหนถึงจะกำลังดี
อือฮึ
ใช่
ตอบคำถามประมาณไหนถึงจะกลมกล่อม
ครับผม
ร้องใช้สายตาประมาณไหนถึงจะเหมาะสม
ในส่วนของบางคนที่ล้นนะฮะบางคนมาถึงเสร็จปุ๊บโอ้โหเยอะเกินโอเวอร์
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เกิน จะทอนออกยังไงเราไม่รู้วิธี
อันเนี้ ยบางคนมาเต็มมาเยอะมาล้นมามาก
เออ อืม
มามากจนกรรมการรู้สึกว่าหวานกับวันมามากของเธอ
อืม
ความสมดุลเหมาะสมที่สุดความสมดุล
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าล้นยังไม่พอนะจะมีอีกประเภทหนึ่ง
ครับผม อือฮึ
คือรั่ว
รั่ว
รั่วรั่วยังไงอธิบาย
รั่ว
รั่วรั่ว
ครับ
ก็คือเหมือนกับเออแบบตลกโปกฮาแบบ
อืม
คือต้องการกลบเกลื่อนความประหม่าหรือความตื่นเต้นแต่มันเยอะเกิน
อืม
พยายามทำตัวให้สนุกแต่ว่าเกินไปก็คือบอกทำอะไรคือไม่มากอย่างที่ปุ๋ยบอกแล้วไม่น้อย
ครับ อือฮึ
พองามอย่าเกินงาม
ครับผมซึ่งก็
ซึ่งพวกนี้เราจะบอกได้
นี่ไง
ใช่
ว่าคุณจะต้องมาคุณจะต้องมาแล้วเราเนี่ยจะเป็นคนบอกเพราะเราเป็นผู้ให้คะแนน
ครับผม
เราตรวจให้ตั้งแต่ใบสมัครเลย
นี่
แค่คุณกรอกใบสมัครเราก็สามารถประเมินได้แล้วระดับหนึ่งเพราะว่ามีหลายคนที่กรอกใบสมัครว่า
ครับ
วิธีการกรอก
ความสามารถพิเศษ
อืม
นอนเอ๊ะน้องไม่ควรมานะคะถ้าน้องนอนน้องควรจะอยู่บ้าน
เออไปนอนที่บ้านเลย
อ่า
นี่คือ
อัญเชิญ
การตรวจใบสมัคร
ใช่แล้วตัวเองเป็นคนที่ศึกษาเรื่องโหราศาสตร์ด้วยเพราะฉะนั้นตัวหนังสือตัวอักษรที่น้องกรอกใบสมัครจะบ่งบอกถึงนิสัยบุคลิกลักษณะเบื้องต้นของน้องได้ด้วย
ครับผม อ๋
อุ้ยตาย
คือเราไม่ได้ดูแค่อย่างนั้นอย่างเดียวเราดูลึกเข้าไปถึงตรงนั้นด้วย
อ เพราะฉะนั้นไอเนี่ย
ส่วน
Win ทุก Way Contest เนี่ยมีจัดให้แน่นอนเรื่องแบบนี้
มีจัดแล้วก็จะมีเกี่ยวกับโหราศาสตร์บ้าง
แน่นอน
เอ๊ะดูดวงให้น้องด้วยไหม
<laughs> ได้
น้องเรียกได้ว่ามาเสร็จปุ๊บครอบคลุมนะฮะครอบจักรวาลจะร้องจะเต้นจะเด็กเล็กผู้ใหญ่อะไรมาได้หมด
ครบหมด
จริงๆคือเปิดกว้างตั้งแต่เด็กนะเพราะว่าตอนนี้เราได้เจอการประกวดเด็กอุ้ย
ครับ
เยอะมากตอนนี้เด็กเยอะ
ตอนนี้เด็ก6 ขวบเด็ก
โอ
มาก
6 ขวบ7ขวบ
้ ความสามารถแบบ
โอ้โห
อืมความสามารถ
มากันแบบ
แต่ว่าปัญหาก็อย่างที่บอกว่าผู้ใหญ่จับยัดเยอะเกินไป
แน่นเนาะ อืม
คือปัญหาของเด็กรุ่นนี้นะ6-7 ขวบเนี่ยเก่งแต่ไม่ใช่มนุษย์
ครับผม
น้องเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกป้อนข้อมูล
อ
ยังไงต้อืงคงความเป็นเด็กที่
ม
ใช่ต้องคงความเป็น
เหมาะสมกับวัย
ถูก
อืมก็จะมีบริบทต่างๆที่ทำให้เขาดูน่ารักเนาะ
โดยเฉพาะถ้าเป็นเวทีประกวดร้องเพลงสำคัญมากๆคือการเลือกเพลงสำหรับเด็ก
อ่าฮะ ครับผม
ถูก
เวลาเราถูกคอมเมนต์อะไรนะครับแนะนำอะไรเราต้องใจกว้างเพราะคนเราสัญชาตญาณของคนเราเนี่ย
ครับผม ต้องเปิดใจไว้
เปิด
ใช่ไม่
ก่อนเนาะ
ใจ
ชอบให้ใครมาด่าเราแต่ชอบให้คนชมเรามันต้องใจกว้าง
คือเราไม่ได้ด่านะแต่เราพูดตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่
อืม
ครับ
ว่าต้องรับให้ได้
อือฮึ
แล้วก็เราจะบอกวิธีแก้
ครับผม
เราไม่ได้พูดลอย
อือฮึถึงเวลาจริงเนี่ยมีซ้อมตอบคำถามมีโยนคำถามมีทุกอย่างทำให้เหมือนจริงทุกอย่างเลยน้องๆจะ
มี
ๆใช่
ได้ลองจริง
แล้วบางทีนะในการถูกรุมถามเนี่ย
อืมอืม
สติต้องดี
อ่า
อืม
เพราะเราอยู่หนึ่งเดียวแต่กรรมการรุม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 
เพราะว่า
แล้วในบรรยากาศตอนนั้นเนาะโอ๊ยตื่นเต้นก็ตื่นเต้น
อ่า เดี๋ยวก็ล้นเดี๋ยวก็โลกนะฮะ
เป็นการทดสอบทางอารมณ์
ทดสอบจิต
ครับผม
แต่อย่างพูดถึงว่าการอย่างคำถามเนี่ยนี่ยกตัวอย่างระบุชื่อเลยฮะอย่างหนูศิศิรัตน์เรืองศรี
ครับ
มิสแลนด์เวิลด์
มิสไทยแลนด์เวิลด์ปี 2010 เนี่ยได้มีโอกาสเป็น train train ให้ในเรื่องการตอบคำถามหนูสี่จะต้องฝึกตอบคำถามวันละประมาณ
อืม ฮะ
50-60 คำถาม
ต่อวันนะฮะ
ถามมาตอบไปถามมาตอบไปถามมาตอบไป
ก็คือต้องสามารถตอบคำถามได้ทุกประเภท
ไม่ว่าถามเรื่องอะไรมาการเมืองการศึกษาประวัติศาสตร์ได้หมด
ใช่ จะต้องมีคเบตอย่างเช่น
เป็นยังไงคาเบ็ดฮะ
คเบตก็หมายถึงว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างคติในการดำเนินชีวิตใช่อย่างนี้
เนี่ยอย่างนี้ มีคำ
เป็นยังไงตัวโน้ตคาเบ็ดชั้นสองชั้น
เลย อย่างคติในการดำเนินชีวิต กี่คนก็จะตอบว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำอันนี้
อ่า อ่า
ซึ่งมันธรรมดา
ดีที่สุด
ใครๆก็ตอบกัน
เกินไป
คือมันไม่ผิด ถูกต้อง
แต่
อือฮึ
แต่ไม่ถูกใจคณะกรรมการไม่ต้องมีอย่างเช่นก้าวไปเถิดทางไหนจะอย่างไรก็แล้วแต่สองขาที่แน่วแน่ถึงจะแพ้ก็ภูมิใจนะ
อ่า นี่โอ้โห
ก็เป็นกลอนก็เป็นแบบว่า
มาเป็นกลอนเลยอย่างนี้
ใช่ก็ดูแบบดูแปลกดูดีกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างน้อยที่สุดก็เป็นการพิสูจน์ว่ามีสมอง
ครับผมสุดท้ายแล้วครับผมเราให้พี่ๆทั้ง3ท่านนะครับผมได้ฝากให้กับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าทำไมจึงควรมาเข้าร่วมโปรเจกต์นี้กับเรา เริ่มจากพี่ ครูปิ่นก่อนแล้วกัน
ให้ก่อน
นี่เอาตามวัยเอาตามวัย
ครูปิ่น ตามไว้
ก็เพราะว่าอันนี้เป็นเวทีแรกเลยที่กรรมการผู้ให้คะแนนเนี่ยจะแนะนำและปรับทัศนคตินอกจากนั้นก็คือจะเปลี่ยนวิธีการคิดยกตัวอย่างง่ายๆเช่นแค่คุณเลือกเพลงผิดเนี่ยชีวิตก็ไปไม่ได้แล้ว
ไล่ตามไว้ ครับผม ฮะ ครับ ตัดถึงทางตันทันที
เราจะแนะนำให้ถึงความเหมาะสมของแต่ละคนครับ
ฮะ ครับผม
ของพี่สั้นๆเลยนะคะถ้าคุณเรียนหนังสือคุณต้องถามครูค่ะไม่ได้ถามภารโรง
<laughs> อันนี้ถูกต้องและถิ่มไม่ได้เลย
ก็ยังย้ำตรงจุดยืนของหนังสือเล่มนี้อยู่ว่าอ่านแล้วหรือว่าแม้กระทั่งอบรมกับเราแล้วเนี่ยคือคุณจะต้องแพ้ให้เป็นชนะให้เป็น เพราะว่าทุกวันนี้มันพอมีการแข่งขันการประกวดขึ้นเนี่ยทุกคนก็อยากจะเป็นที่หนึ่งที่หนึ่งพอไม่ได้ปุ๊บทุกคนก็ใจไม่กว้างไงก็เสียใจ
อืม อืม ครับผม
พ่อแม่ยิ่งไม่ให้กำลังใจยิ่งแบบไปเชียร์เข้าข้างลูกอีกอะไรเงี้ย
กดดันเข้าไปอีก
ก็ทำให้ลูกไม่มองไม่เห็นข้อบกพร่องของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราจะเป็นกระจก
ครับผม
แปดเหลี่ยมเลยส่องให้เห็นเลยข้อบกพร่อง
อือฮึ นะฮะ ครับผมใครที่สนใจติดต่อมาได้ที่เราให้ที่อยู่ข้างล่างนี้เอาไว้นะครับผมซึ่งงานนี้นะฮะไม่ว่าจะเด็กสักแค่ไหนนะฮะจะวัยรุ่นหรือจะเป็นวัยผู้ใหญ่วัยทำงานทุกคนสามารถที่จะเข้ามาเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองกับกูรูของเรานะฮะสี่อรหันต์ของเรานะครับผม
บอกได้เลยว่าไม่ง่ายที่จะรวมกันได้ซีน
เพราะแต่ละคนคิวเยอะมาก
ใช่จริงๆ คิวแน่นจริงๆอยู่ต่างประเทศคนอยู่ตรงโน้นคนนี้คนวันนั้นเราจะจัดเต็มนะฮะแล้วก็
ใช่ครบสี่ธาตุดินน้ำลมไฟ
ถูกไหมถูกไหมนะฮะ
ไปไม่หลับกลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี
หนีให้พ้น
นะฮะซึ่งก็รับรองว่าได้กลับไปแน่นๆแน่นอนนะครับเหมือนกับที่วันนี้ถ้าเกิดใครได้ติดตามชมตั้งแต่ต้นจนจบรายการสาระของเราแน่นมากแล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันนะฮะกับโปรเจกต์นี้นะครับ
พวกเรารออยู่พวกเรารออยู่
รออยู่นะครับผม
มาเลยมาเลย
นะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านมากนะครับพี่บ๊อบครูปิ่นและพี่ปุ๋ยครับผมขอบคุณครับ
<laughs> สวัสดีค่
สวัสดีคร
ครับส
ะ
ับ
วัสดี
กลับมาพบกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงของเราได้ใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าวันนี้เราทั้ง4คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หลายๆคนก็คงเห็นภาพฝันชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมนะครับ เริ่มออกเดินทางหาฝันกัน แล้วเราก็จะไปถึงฝันนั้นครับ
ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง